ไม่อยากเล่นพกรัวๆนี่มั้งวะ มันจะน่าสนใจแค่ไหน ถ้าเป็นใน PB ต้องเรียกว่าอะไรก๊อก18เลยเนี่ย รัวจัดอะ โหอยู่โคตรไกลอะ ปืนสองกล้องคงเหมาะกว่าจริงๆอะ อันนี้มันต้องเข้าใกล้
มันเหมือนอาร์เคดของปักกี้เนี่ยเกมไอ้ด่าน
ใช่ แต่มันจำกัดคิวด้วยแหละอาเขตมันลงเรื่อยๆไง
เก็บไปดิสัส
นี่ก็เจ็บแล้วรัวเป็นหลายชุดเลย โอ้โหไม่ตายวะ ทำบุญด้วยอะไรเนี่ยเนาะ สาดยับ
โอ้โหมึงจะต่อยกูเหรอไอ้สัส โอ้โหสองตัวตรงเนี้ย
เฮ้ย
เอามันดิเอามันดิ
ไป
เจ็บแล้วเอามันสองตัว
ปืนพกระยะไกลไม่ไหววะ ดูทุเรศมาก
รีโมท
เออเฮ้ยโคตรแม่นอะ
เฮ้ยเฮียซูมเข้าหัววะ CGG ไก่อะแจ้
ไก่แจ้ด้วยนะ
สับประโขบยิงเลยนะโคตรเท่
แน่นอนสกบยิงมันล็อกเป้าไง ล็อกเร็วฟูฟูฟูเลย
เฮ้ยมี item ด้วยวะ มี item อะไรวะเนี่ยโคตรเท่อะ อุ้ยเอาวะ
เฮ้ยรีบจบได้ไหมครับผมคานรอนานแล้วเดี๋ยวผมจะตายแล้วเนี่ย
เอายิงมันดิเพื่อนเอา
อ้าวนอกจากมึงจะไม่ดึงกูมึงก็ยังไม่ฆ่ามันอีกอ่ะ
<laughs>
ไอเวน อ้าว นี่ตาสองแล้วเหรอ
อืม
หาเอ้ยลืมซื้อปืน หาละ พกอย่างแรงอ่ะพกทีละหนึ่งนัดอ่ะ ป้ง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 เลยอ่ะ
เออมันอยู่ตรงกลางตรงกลางสองเลย โหไปบ้านเราแล้ว
นี่ด้านบนด้านบนด้านบน ไหวไหม
เฮ้ยยังไงตรงกลางบ้านเราบ้านเราบ้านเราไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้โหดูเสียงปืนพกดิ น่ารักจังวะ โอ้โหยิงเข้าทีละ10อ่ะ ปืนพกเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหที่โดดยิงกูด้วยสเต็ปเอาเรื่องใช่ไหม
เฮ้ยปืนพกกูอะไรเนี่ย โอ้ไม่เอา
มันเจ็บแล้วเพื่อนมันเจ็บแล้ว
เพื่อนเราลืมซื้อปืน เพื่อน
อุ้ยเหี้ยเข้าหัวด้วยไอ้สัส
เพื่อนกูลืมซื้อปืนเพื่อนช่วยกูด้วย
เอาเรื่องว่ะเพื่อนเก็บหมดเลยวะ
ช่วยกูด้วย
ไปเก็บปืนดิ
ยิงมันให้ตายดิจะเอาปืน เอาปืนมา
ระวังนะระวังนะมันยิง
เอาปืนมา โอ้ยปืนกูยังไม่ได้ปืนเลยมึงยิงกูแล้ว ห
โอ้โหเหี้ยที่มาสองตัวเนี่ย
ายถ้าไม่ติดที่ไม่มีปืนนะ แม่ง ไม่น่าเลย ไม่น่าร้ายเลย เล่นอะไรดีวะ เนี่ยเล่นปืนที่นิ่งที่สุด ใน8โลก มา พร้อมสุดๆอ่ะ ก็เคยเน็ตเล่นเกมแล้วแบบเน็ตกากที่สุดไหม
ไหน
เคยเล่น FreeFire เนี่ยแบบยืนอยู่ฐานอะมองเห็นฝั่งมันอะ
โอ้โห
ยิงได้ด้วย
โคตรเท่
ยืนยิงไป3นัดแล้วก็รู้สึกว่ามันคงไม่ดีก็เลยหยุดยิงเดี๋ยวโดนแบน ถ้ายิงต่อนะโดนแน่ๆมันยิงทะลุเลยแม่งกระโดดกันย่องย่องย่องเลยกลัว สวยเพื่อน First Blood น็อก มาลากขึ้นหัวได้เมื่อกี้ อย่างเฟี้ยว บอกเลยว่าปืนนี้มันนิ่ง หัวแตก มันหายไปไหนกันวะ
บ้านเราอะ
ไอ้พวกนี้มันลายนะ เฮ้ยมันทำไก่แจ้ ไอ้แจ้ ไม่ตายเว้ย ไม่ตายละ สวย ขโมยของมันขโมยของมันมีอะไรไม่มีลูกซองลูกซองลูกซอง โคตรเร็วอะ ได้ลูกซองมาใช้ละ แม่งดีจัด ไม่ต้องซื้อเอง
ขอไอ้วอสักอัน
มา ระเบิดนี้มั้ง ต้องงี้ดีวะ โอเค เดี๋ยวก่อแตก พร้อมจะจัด
เฮ้ยขึ้นขวา ขวามาแล้วหนึ่งตัว
โอเค สองตัวเลย
เอาสับตะโขบยิงหน่อยไอ้สัตว์แห้งไปดิ
ยังไงดีครับ
อีกตัวอยู่ไหนวะ ไม่เอ้ยมันช่วยมันชุบมันดึงมันดึงมันดึง
เอาไงอะ
เรียบร้อยแห้ง
เอาเฮียมันไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยยิงกูไอ้สัตว์ อยู่ตรงไหนวะบอล
เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยน่ะยืนเด่น
อ๋อข้างหลังเหรอ
เป็นสง่า ราศี เมื่อกี้ตัวขาวๆมันมายืนหลบอยู่หลังกำแพงเนี่ยแล้วมันไปตอนไหนวะไม่มีใครบอกกูยืนปาระเบิดอยู่
ไม่เห็น
พอเดินมานะแม่งตัวแม่งหายเลย อะไรวะ โหแม่งกูก็ยืนเก๊กอยู่ตั้งนาน เวรเลย เสียได้แม่งไปแล้วไปไม่ลาสักคำ
ซื้อใส่ซื้อลูกซองดีกว่า
ไม่ทันได้เตรียมใจ
อ้าวเหี้ยกูเปลี่ยนปืนไม่ใช่เหรอวะ
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ด่านเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
ด่านนี้เล่นยากมาก ด่านนี้ส่วนใหญ่จะเจอสไปเดอร์แมนบ่อยสไปเดอร์แมน โอ้เหี้ย้
โอ ยโดนเปิดไอ้เหี้ย
โดนเปิดจริงอันเนี้ย
โอ้ยมันยังไงวะ
แม่งเยอะมาก
โอ้โหเหี้ยโอ้โหเยอะจัด
อือหือ มันโถมมันโถม มันเอาว่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน
มันไม่ยอมแพ้เราว่ะ
ซีจีไก่แจ้เอามันดิ
ดี สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอสัตว์เอ้ย
เอาว่ะ มาแล้ว
หัวร้อนเหรอ
เอ้ยมาแล้ว
เพื่อนช่วยกูดิเพื่อนโอ้โหเฮ้ยเอามันดิ
เหี้ยแม่งเล่นกากจังวะ
อีเค
เออ
เล่นกากจังวะ
ทำไมเล่นกากกันวะฮะ <laughs> นะลูก หัวหน้าแคนร้อนแล้วนะหัวหน้าแคนร้อนแล้วนะ อย่าให้ต้องขึ้น
เอาเรื่องที่หาย
เดี๋ยวลงไม่ได้
เอาเรื่องจัด
มาครับหัวหน้าแคนพวกผมจะ เล่นเต็มที่ครับหัวหน้าแคน หัวหน้าแคนไม่ต้องกลัวเลยนะ หัวหน้าแคนจะไม่ผิดหวัง ถ้าไม่ติดที่มันจะโถมมาอีกรอบนึงนะ หัวหน้าแคนเนี่ยวิ่งงั้นดิ หัวหน้าแคนล้มก่อน
ไงขวาขวาขวาออกไปแล้ว
โอเคขวาเดินกลางถนนหนึ่งตัว
เจ็บเจ็บโอ้โห
พ่อมึงอะ
สองตัวแล้วไปขวาสองแล้ว
อยู่หน้าหัวหน้าแคนหนึ่งตัว
เอาดิหัวหน้าแคนโดนเปิด
เฮ้ยหัวหน้าแคนทำหัวหน้าแคนกู มึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้เลว เฮ้ยหัวหน้าแคนตาย
ล้มหนึ่ง
พวกมึงทำหัวหน้าแคนกูเหรอบนบ้านบนบ้านบนบ้าน ไอ้ห่า นอกจากทำหัวหน้าแคนกูแล้วมึงยังทำตัวแบบนี้อีกอะ เออ หลังเข้า
ล้ม
หลังเข้าครับ ลูกซองแล้วต้องลูกซองแล้ว
โหเฮีย ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยนี่มันสไนทอง
มาเพื่อนเอามานี่โอ้โหแพ้อีกไอ้เสมออีก
จะซ้ำทำไมวะ
จะชนะอยู่แล้ว
ไอ้รอบท้ายรอบท้ายเดี๋ยวหัวหน้าแคนหัวร้อนอีก
<laughs> หัวหน้าแคนขี้หิน
หัวหน้าแคน ที่เปลี่ยนผมเปลี่ยนปืนไม่ได้นะเฉยๆครับหัวหน้าแคนหัวหน้าแคนเนี่ยไปเศร้าดิ ผมรู้ว่าหัวหน้าแคนทำเต็มที่
แม่งมาหลังตลอดเลยที่กูเบื่อว่ะโดนอ้อมเนี่ย
เหลือเงินบ้างไหมซื้อไอ้วอลให้บ้างไหม
เดี๋ยวดูก่อน ไม่เหลือแล้ว เหลือ100 เดียว
จนจริงในชีวิตเนี่ย
จนละตายห่างเงี้ยเมื่อกี้
เออ แมตตัดสินว่ะ
ต้องเอามาซื้อปืน
แมตตัดสินว่ะ หัวหน้าแคนด่าเราแน่เลย บุกมาแล้วบุกมาแล้วบุกมาแล้ว เข้าซ้ายสองเข้าซ้ายสอง มีไอวอลกลางไว้ตรงนั้นหนึ่งมีคนวิ่งออกมาจากไอวอลวิ่งออกขวาไปแล้ว หน้าซ้ายสองนะ
โอ๊ย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว เข้ามาหน้านี่แล้ว
โอ้ยเหี้ยไอสัตว์ โห
มาหน้าแล้ว
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเอามานี่วะจะเอา
โอ้มันไม่ล้มวะ มึงทำบุญด้วยอะไรเนี่ย
เออสวย เหี้ยมาจากไหนวะ อ๋อโอ้เพื่อน
เยอะมากอะ
มันสองตัวล้มแล้วน่ะเอามัน
เออเอามันได้ครับหัวหน้าแคนหัวหน้าแคนสั่งผม
เอามัน เอามัน เอามาชุบแล้วมาชุบชุบมาชุบ
จัดให้
เดี๋ยวเพื่อน
ชุบด้วยชุบด้วย
ชุบด้วยบอกชุบด้วย
ชุบด้วย
เอามึงไม่บอกตั้งแต่แรกไว้ควาย ก็นอนอยู่นั่นแหละ เออบอกชุบด้วยชุบด้วยตั้งแต่แรกกูก็ชุบไปแล้ว มึงนอนเอามันเอามันอยู่นั่นแหละ กล้อง ไอ้พวกนี้มันรวยจังวะ
ทำไม
ไอวอล16อันนะเก็บได้เมื่อกี้
เรียบร้อย
ระเบิด13ลูกอะ บ้าอะไรวะเนี่ย
รวยจัดไง
รวยอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ตัวไหนวะ
เอออีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ซ่อนแน่เลยไอ้เหี้ย
กูเดินกลางแจ้งเลยนะยิงกูหน่อยดิ หัวหน้าแคนกูจะได้จัดการมึง เฮ้ยนี่ไงไอวอลปะใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ย
เอาดีระเบิดยัดดิ
มึงสร้างไม่หยุดด้วย
ระเบิดเท่าไหร่
13ลูกอะ
ฟังเล่นเลยไอ้เหี้ย เอา ทำไมว่าตายอ่ะ
มันตายเพราะอะไรวะวงบีบเหรอ อะไรของมันวะ น่าตายเพราะวงบีบอะไม่ขึ้นชื่อ ไอ้เงยระเบิด13ลูกกูยังไม่ได้ใช้ไอ้วอล16อันใช้หน่อยขอใช้ก่อน
เฮ้ยโกแล้วเหรอ
เฮ้ยขึ้น2ดาววะ โก 3แล้ว
ยัง
silver ยัง
ยังเอ๊ะไม่รู้อะ ดูไหนวะยังเลย